นะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับคลิปใหญ่อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ไม่เกิน 10 นาที รู้เรื่องแน่นอน ห้ามกระพริบตามองดีๆนะคะ เราไปลุยกันเลย ฉะนั้น determinant ของเมทริกซ์ขนาด3คูณ3ดูดีๆนะคะ เมทริกซ์3คูณ3อันดับแรกเลยเนี่ยค่ะเมทริกซ์3คูณ3ฉะนั้นเวลาเราหา determinant เนี่ยตามบทนิยาม <coughs> บอกว่าเราเลือกแถวใดแถวหนึ่งมาหา ถ้าเลือกแถวนี้ก็เอาแถวนี้ทั้งหมด ถ้าเลือกแถวนี้ก็เอาแถวนี้ทั้งหมด ถ้าเลือกแถวนี้ก็แถวนี้ทั้งหมด ฉะนั้นสูตรในการหา determinant นะคะ determinant ของ determinant ก็คือ det นั่นเอง det A เราบอก A 1 1ต้องมีตัวอะไร ต้องมีตัว cofactor นี่ A 1 1เป็นสมาชิกเรารู้แล้วจากที่เรียนไป cofactor จากคลิปที่แล้วครูก็ทำให้ดูแล้วถูกไหมคะ นี้ก็จะได้ถ้าเลือกแถวแรกมาก็จะเป็น A 1 1คูณกับ cofactor 1 1บวกกับ A 1 2เห็นเลือกตัวนี้มา คูณกับ cofactor 1 2บวกกับ A 1 3คูณกับ cofactor 1 3เสร็จแล้วใน cofactor จะหา cofactor ได้ต้องรู้จัก minor ซึ่ง minor ก็อยู่ใน EP ที่ผ่านมานะคะ การหา minor ฉะนั้นครูกระจายลงมาอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรย่อยอีกสูตรหนึ่งให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราก็จะได้ A 1 1 cofactor เกิดจากลบ1ยกกำลัง1บวก1คูณกับ minor 1 1 ของ A นะคะอันนี้ค่ะก็จะได้ตัวนี้ก็จะได้ A 1 2คูณกับลบ1ยกกำลัง1บวก2 minor 1 2บวกกับ A 1 3 <coughs> ลบ1ยกกำลัง1บวก3 minor 1 3นะคะนี่คือสูตรเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าเราจะหาค่าของแต่ละตัวได้ออกมาอะไรจากตัวอย่างเลยค่ะโอเคนะคะ จากบทนิยามไปแล้วมาดูตัวอย่างกันนะคะครูกำหนดให้ A เท่ากับเมทริกซ์3คูณ3คือมีตัวเลขดังต่อไปนี้1ลบ4 3 0 2 5 0 1ลบ2นะคะแล้วครูบอกว่าเทคนิคคือเลือกแถวใดแถวหนึ่งก็ได้มาหา det นะคะก็คือผลบวก เสร็จแล้วทีนี้ถ้าครูเลือกตามบทนิยามที่แล้วคือครูเลือกแถวที่1ก็แล้วกันนะคะแถวที่1แถวที่1ก็จะเป็นสูตรตามนี้เลยค่ะเราก็จะเอา a 1 1คูณกับ cofactor 1 1 a 1 2คูณกับ cofactor 1 2เอาบวก a 1 2คูณกับ cofactor 1 2บวกกับ a 1 3คูณกับ cofactor 1 3นะคะก็ตามนี้ cofactor มาจากผลคูณของลบ1ยกกำลัง i บวก j กับ minor ij ของ a ตามสูตรนี้นะคะดูสูตรลองดู ครูตั้งสูตรไว้ให้ต่อไปมาแทนค่าตามสูตรเลยลุยกันเลย a 1 1คือตัวอะไรคะ ก็ซูมมาหน่อยค่ะ a 1 1คือเลข1เราเขียนเลยนะคะลบ1ยกกำลัง1บวก1เป็น2เอาละเอียดนะ minor 1 1หมายความว่าตัดแถวที่1หลักที่1ตัดแถวที่1หลักที่1นี่คือไม่เอาก็เหลือตรงนี้ค่ะเหลือ2 5 1ลบ2 2 5 1 ลบ2ต่อไปบวก a 1 2คือสมาชิกตัวนี้ลบ4ลบ1ยกกำลัง2เป็น3 ไมเนอร์1 2คือตัดแถวที่1หลักที่2ตัดแถวที่1หลักที่2ก็จะได้0 5 3ลบ2นะคะก็จะเป็น0 5 3ลบ2บวก a 1 3คือตัวนี้ค่ะ a 1 3คือเลข3ก็จะเป็นลบ1 1บวก3เป็น4 ไมเนอร์1 3คือตัดแถวที่1หลักที่3เราก็จะเหลือ0 2 3 1 0 2 3 1โอเคต่อไปมาหาค่าค่ะลบ1ยกกำลัง2เราก็ได้1 1คูณ1เป็น1พอได้1เราไม่จำเป็นต้องเขียนฉะนั้นเราก็มาหาข้างในนี้คูณลง เป็นบวก2คูณกับลบ2เป็นลบ4ค่ะคูณขึ้น คูณขึ้น เป็นลบ เป็นลบนะเป็นลบใส่ลบไปก่อนแต่5คูณ1ได้5ฉะนั้นตรงนี้ได้1เขียนก่อนก็ได้เพื่องง ไม่งงฉะนั้นลบ4บวกกับลบ5ตรงนี้นะคะต่อไปบวก พอดูตรงนี้ลบ4ลบ1ยกกำลัง3ได้ลบ1ลบ1ไปคูณ4เอาให้ชัดเจนนะ เป็นลบ4คูณกับลบ1เอาให้ชัดเจน เดี๋ยวงงอีก คูณลงเป็นบวกแต่อะไรก็แล้วแต่คูณ0ได้0คูณขึ้นเป็นลบก็กลายเป็นลบ15ตรงนี้ก็คูณกับ0บวกกับลบ15บวก3ลบ1ยกกำลัง4ลบ1ยกกำลัง4ได้1ตรงนี้ได้1ลงมาตรงนี้คูณลงเป็นบวกแต่คูณ0ได้0คูณขึ้นเป็นลบ3คูณ6เป็น3คูณ6 3คูณ2เป็น6ค่ะก็จะเหลือ0บวกกับลบ6หาค่าค่ะทีนี้ ใส่วงเล็บอีกนิดหนึ่งข้างในได้ลบ9ลบ9คูณ1ได้ลบ9บวก ลบ4คูณลบ1เป็น4ถูกไหมคะข้างใน0บวกลบ15ได้15 15คูณ4ได้60ค่ะ โอ้ยเอาถูกแล้วค่ะนี่บวก ได้ติดลบค่ะ ลบ60ต่อไป0บวกกับลบ6ได้ลบ6ลบ6 3คูณ1ได้3 3คูณกับลบ6เป็น ลบ18ค่ะแล้วเอามาบวกกันทั้งหมดเลยฉะนั้นตรงนี้เป็น ลบ69 69 7ทบ1 18บวกกับ69ทบนะคะได้7ทด1 6 7 8ได้ลบ87ค่ะ นี่คือหาออกมาแล้วว่าคำตอบของเด็ก A ของเรา Det A ได้เท่ากับลบ87นะคะตามนี้ถ้าครูลบผิดหรืออะไรก็แจ้งไว้ใต้เม้นต์นะคะโอเค ยังไม่จบยังอีก นะคะเมื่อกี้ คือการหาค่า determinant ในแถวที่ 1 ไปแล้วนะคะต่อไปที่ครูบอกว่าเลือกแถวใดก็ได้เรามาพิจารณาโจทย์เดิมนะคะทีนี้เขาบอกว่าทุกคนอยู่ม.5 ผ่านม.3 ม.2 เรียนลูกเสือมา 3 ปีกฎ ข้อสุดท้ายลูกเสือต้องไม่โง่นะคะฉะนั้นมาดูว่าการที่เราจะเลือกแถวใดไปคิดเนี่ยเราต้องทำให้ขั้นตอนการคิดเราสั้นที่สุดในการเลือกนะคะเลือกแถวนี้คิดทุกตัว เลือกแถวนี้คิดทุกตัวแต่ถ้าเลือกแถวนี้ค่ะเราจะสังเกตเห็นว่า ตัวนี้คือ0อะไรก็แล้วแต่คูณ0ได้0ถูกไหมคะฉะนั้นเราก็จะเหลือแค่2ตัวในการคิดฉะนั้นเลือกแถวนี้ค่ะดีที่สุดนะคะโอเคมาดูว่าถ้าเลือกแถวนี้คำตอบจะได้เท่าเดิมไหมถ้าเลือกแถวนี้ฉะนั้นตรงนี้ตัดไปได้เลยเราก็จะเหลือ A แถวนี้คือแถวที่2ตัวนี้คือแถวที่2หลักที่2 C 2 2 ของ A บวกกับ A 2 3 C 2 3 กระจายอีกทีหนึ่ง A ก็จะเป็น A 2 2ลบ1ยกกำลัง2บวก2 minor 2 2นะคะบวกกับ A 2 3ลบ1ยกกำลัง2บวก3 minor 2 3เห็นไหมคะ หลังจากนั้นมาแทนค่า A 2 2คือตัวไหนตัวนี้สมาชิก2 2คือตัวนี้คือเลข2ลบ1ยกกำลัง2บวก2เป็น4 minor 2 2คือการตัดแถวที่2หลักที่2ตัดแถวที่2หลักที่2ออกเหลือ1 3 3กับลบ2 1 3 3กับลบ2บวกกับ C 2 3คือตัวนี้เลข5นะคะลบ1ยกกำลัง5 M 2 3คือตัดแถวที่2หลักที่3เหลือ1ลบ4 1เหลือ1ลบ4 3กับ1โอเคนะคะนี่คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจต่อไปหาค่าต่อค่ะ จะได้ว่าข้างในนี้ค่ะ เราต้องหาเด็ดถูกไหมถ้าลักษณะของแบบนี้คือเด็ดก็จะเป็น1คูณลงเป็นบวกใส่ก่อน1คูณกับลบ2เป็นลบ2คูณขึ้นเป็นลบ3คูณ3เป็น9โอเคนะคะต่อไปมาดูตรงนี้ต่อ นะคูณลงเป็นบวก1คูณ1เป็น1คูณขึ้นเป็นลบแต่3คูณกับลบ14กลายเป็นลบ12ตามนี้ค่ะใส่เครื่องหมายตามที่เราจำมาก่อนคูณลงเป็นบวกคูณขึ้นเป็นลบต่อไปหาค่าค่ะ2คูณกับลบ1ยกกำลัง4ก็ได้1ข้างในนี้กลายเป็นลบ2บวกกับลบ9บวก5คูณกับ ลบ1เพราะลบยกกำลังคี่ได้ลบค่ะข้างใน1ลบกับลบเป็นบวก12กูตั้งให้ชัดเจนนะคะชัดเจนเลยเผื่อคนที่บวกลบคูณหารไม่ถูกฉะนั้นมาดูต่อข้างนอก2คูณ1เป็น2ข้างในลบ2บวกกับลบ19กลายเป็นลบ11ลบ11คูณ2เป็นลบ22ค่ะ บวก ต่อไปข้างในนี้เป็น13 13คูณกับ5คูณลบ1เป็นลบ5 13คูณ5 5 35ทด1 5 1 5เป็น65ติดเครื่องหมายลบค่ะเป็นลบ65ค่ะฉะนั้นเอามารวมกัน7เป็นลบ87ค่ะได้เท่ากันไหมคะกับ ข้อที่ผ่านมาเมื่อกี้ครูทดไปแล้วเมื่อกี้ จากที่ผ่านมาเราก็ได้ลบ87ฉะนั้นไม่ว่าจะหาจากแถวใด เราได้เด็ดเท่ากันหมดเราก็แค่เลือกมา1แถวนะคะแต่ทีนี้การเลือกจำไว้เลยลูกเสือต้องไม่โง่ต้องดูว่าแถวไหนที่เราจะทำน้อยที่สุดถ้าแถวไหนมีศูนย์เยอะที่สุดให้เลือกแถวนั้นมาทำโอเคไหมคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย